สวัสดีเพื่อนๆ ไอเดีย Auto Trade ทุกท่านนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยเทรดนะครับที่ ที่ทำออกมานะครับ ก็วันนี้จะมาดู เทคนิคการเทรดนะครับ ก็จะเป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างคนกับ robot นะครับ ที่จะเทรดร่วมกันนะครับ อันนี้ผมจะจำลองนะครับเทรดบัญชีจริงนะครับ แต่ว่า จำลองโปรแกรมนะครับ ก็ ก็จะมีฝั่งหนึ่งนะครับสมมติว่าคู่นี้ผมเทรดอยู่ที่ จี บี พี อ่า Japan นะครับ ก็ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการ robot นะครับ ก็จะเป็นคนเทรดนะครับผม แล้วฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวเออก็จะเป็นออเดอร์นะครับ ที่เรา เทรดเองนะครับ ก็ ก็จะแบ่งเงินกันนะครับ ก็คือคนละครึ่งนะครับ ก็ตั้งตรง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับ นี้จะใช้เป็นโหมด manual นะครับ อันนี้เป็นที่เราจะเทรดเองนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็ผมก็มาตั้งตรงอ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของ robot นะครับ เราจะให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ การคงเอ่อความคงทนของพอร์ตนะครับ จะสามารถทนได้ สี่พัน จุดนะครับ ในการเทรด ผมเล่น day trade นะครับ คือว่าเออจะเทรดไม่ใช่ day trade ผมจะเทรดภายในวันเดียวนะครับ คือ เทรดเป็นเอ่อ สั้นๆนะครับ ให้จบภายในหนึ่งวันนะครับ นอกจากว่ากราฟไม่วิ่งหรือว่าผิดทางนะครับ ก็จะถือถือนานมากกว่าหนึ่งวันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเซตที่สาม สามถึงสี่พันนะครับ อันนี้ผมจะเอามาที่ สี่พัน นะครับ อ่า แต่ว่าอันนี้ผมใช้ บัญชี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ซึ่งได้โบนัสมา สามสิบ เหรียญนะครับ อ่า ซึ่งอยู่ในเครดิต ผมก็เลยใช้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า balance ผมมีอยู่ ยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ ยี่สิบ กว่าเหรียญนี้ก็ได้มาจาก การเทรดนะครับ ไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับ พอร์ตนี้ ก็ ผมก็ตั้งเป็นร้อยเหรียญนะครับ ก็คือว่า เราจะใช้ที่จริงมันคือถ้าใครไม่มีเครดิตนะครับ ก็คือแบ่งแบ่งแบ่งคนละห้าสิบ ห้าสิบนะครับ หรือว่า จะให้แบบจะให้บอทสี่สิบคนหกสิบอย่างนี้นะครับ ก็คือหรือถ้าใครมีมีเพื่อนนะครับ ที่อยากจะเทรดร่วมกันนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือเป็นมัน multi trade นะครับ ก็คือเทรดหลายๆคนนะครับ โดยการแบ่งเงินกันนะครับ สมมติว่าคนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ ก็ได้สามคนนะครับ ก็ตั้งตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มความสนุกในการเทรดนะครับ อีกอย่างหนึ่งการเทรดหลายคนนะครับ เป็นเอ่อการเทรดหลายคนมีผู้ช่วยเทรดมันดีกว่าเทรดคนเดียวนะครับ เพราะว่าเทรดคนเดียวเราอาจจะใช้ความคิดส่วนตัวมากกว่าระบบนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ตรงนี้ผมก็มีการเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ ก็เข้าจุดเดียวกับ robot นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ผมมองแล้ว น่าเข้านะครับ โอเคนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ convert cent นะครับ คือบัญชีนี้เป็นบัญชีไมโครนะครับ ผมก็จะ convert cent ของ เอ็ก เอ็ม นะครับ ส่วนของ Exness ไม่ต้องใส่นะครับ เอ็ก เอ็ม ก็ใส่ไปหนึ่งร้อยนะครับ เพื่อให้ lot lot ที่โชว์นะครับ มัน มัน มันตรงกับ บัญชี บัญชีของไมโครนะครับ ที่จะ convert ออกมานะครับ ซึ่ง เอ็ก เอ็ม นะครับ การแสดงผลมัน อ่า มันแสดงเป็นดอลลาร์นะครับ ส่วนว่า lot size เนี่ยคิดเป็นเซนนะครับ ก็เลยต้องมีการ convert นะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโหมด manual นะครับเนาะ ผมเทรดที่หนึ่งนาทีนะครับเราเล่นสั้นๆนะครับ <coughs> แต่การเข้าออเดอร์ก็จะดูไม่ส่วน time frame ใหญ่นะครับ ก็จะดูตรงผู้ช่วยเทรดนะครับ ก็จะมี time frame หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สิบห้านาที สี่ชั่วโมงนะครับ อ่า ข้อดีคือเรามีผู้ช่วยนะครับ เราก็จะดูว่าตอนนี้มันบอกว่าเป็นเป็นเทรดขาขึ้นหมดเลยทั้งสี่ตัวนะครับ ผมจึงมั่นใจ ผมจึง อ่า เล่นออเดอร์ที่ถือออเดอร์ buy ไว้นะครับ ส่วนตลาดไม่แน่นอนนะครับ อาจจะลงก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ไม่สวนเทรนใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้เราสามารถความ control ของของพอร์ตนะครับ ก็คือ หกหมื่นสี่พัน จุดนะครับ ที่เราจะล้างพอร์ตนะครับ ก็เพิ่งเข้าออเดอร์แรกนะครับ ก็เลยถือได้เยอะนะครับ ก็มาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็โปรแกรมก็บอกว่ามีการ buy นะครับ หนึ่งสี่เจ็ดจุดสองสามหก นะครับ ที่ผมทำการ buy ไปนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่เป็น robot trade นะครับ ก็มีการ buy ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู เดี๋ยวไปดูที่ manual นะครับเนาะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะ ตรงนี้นะครับเราสามารถ เหมือน เอ็ม หนึ่ง นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ถ้าถ้าถ้ามีถ้าไฟนะครับ เราต้องไฟ สีน้ำเงินนะครับ ปุ่มสีน้ำเงินดีกว่าครับ มาติดที่ เอ็ม สอง หมายความว่าเราก็สามารถใช้ที่ใช้ M พอร์ต เอ็ม สอง นะครับ ในการแก้พอร์ต ต่อไปถ้ามีการผิดทางนะครับ ผมขอขยายนะครับ นี่ผมผมเอ่อผม ผมเทรดเทรดผ่าน วี พี เอส นะครับ เพราะว่าตอนที่เราเราใช้โทรศัพท์มือถือเราก็เทรดได้นะครับ เพราะว่า อี เอ ต้องการต้องการใช้ คอมพิวเตอร์ในการเปิดออนไลน์ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น วี พี เอส ดีสุดนะครับ เดือนละหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุ้มครับ ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมีสองออเดอร์นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะโชว์ว่า buy หนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นการเรา buy หนึ่งออเดอร์นะครับ แต่พอร์ตรวมทั้งหมดทั้ง อี เอ เทรดด้วยเราเทรดด้วยนะครับ ก็เป็นที่สองออเดอร์นะครับ แต่ว่าเวอร์ชันที่ผมจะปล่อยนะครับ ตรงตรง auto ผมยังไม่ปล่อยนะครับ ผมจะปล่อยเป็น manual ให้ทุกคนใช้ระบบให้ให้เป็นก่อนนะครับ ก็คือเทรดก็เทรดเหมือนทั่วไปที่ทุกท่านเทรดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำแนะนำนะครับ ว่าให้ buy ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะไม่ซื้อให้นะครับ ในเวอร์ชันของ manual นะครับ ส่วนเวอร์ชัน auto ผมจะปล่อยในในเวอร์ชันถัดไปนะครับ ขอทดสอบก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ มันมี loss ให้เราทั้งหมดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี้นะครับ เรา จะเทรดนะครับ สมมติว่าผมจะแก้ทาง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตรงนี้ครับ ผมจะแบ่งเป็นสองไม้นะครับ หรือว่าสามไม้แล้วแต่เรานะครับ ถ้าสามไม้มันก็จะถูกซอยไปนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ห้าไม้นะครับ อย่างนี้ครับห้าไม้ครับ ข้อดีของการซอยซอยไม้ในการเข้านะครับ คือว่า สมมติว่าตรงนี้มันผมผมเอาความคงทนที่ สี่พัน จุดใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้มี ห้า เอ็ม เอ็ม เท่ากับว่า ห้า ห้าหาร สี่พัน ก็ได้ แปดร้อย นะครับ เท่ากับว่า แปดร้อย จุด เราจะเปิด หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม เอ็ม นะครับ ถ้าไม่ถึง แปดร้อย จุด เราอย่าเพิ่งแก้แก้พอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่าง แปดร้อย เนี่ยครับ เราสามารถ ซอยนะครับ ซอยไม้ในการเข้าออเดอร์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าทุกๆ สองร้อย จุดหรือว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย จุดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการซอย เอ็ม เอ็ม ตรงนี้นะครับ ถ้าเราซอยเยอะนะครับ ก็ ก็เป็นผลดีนะครับทำให้เรา เข้าออเดอร์ได้หลายไม้นะครับ โดยที่ไม่ต้องรอ แปดร้อย นะครับ สมมติว่าผมจะแบ่งสัก ถ้าสี่ไม้นะครับ ก็จะตกอยู่ ทุกๆสองร้อยจุดผมจะผมจะเปิดได้นะครับหนึ่งไม้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะแนวต้านนะครับ คือไม่ต้องสนใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในระยะ แปดร้อย เนี่ยครับ เราต้องบริหารในการเข้าออเดอร์ให้ดีนะครับ อันนี้ผมใช้ time frame หนึ่ง หนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเรา